ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกันกับเหรียญสองบาทนะครับ วันนี้ที่นำเหรียญสองบาทมาก็เป็นเหรียญสองบาทนะครับเป็นนิกเกิลนะครับ ชุบนะครับก็นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ของเหรียญสองบาทของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันว่า เหรียญสองบาทนี้หรือว่าข้อมูลของเหรียญสองบาทนี้เป็นในลักษณะไหนนะครับเพราะว่า เหรียญสองบาทของปีห้าสิบเนี่ยผลิตก็ผลิตเยอะอยู่นะครับแต่ว่า มันหาไม่ค่อยเจอนะครับอย่างที่ผมมีอยู่ก็มีอยู่แค่ สิบเหรียญนะครับไม่ได้มีเยอะนะครับผมก็เก็บใส่ในอัลบั้มไว้นะครับเอาไว้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็สะสมเหมือนกันนะครับก็เป็นการแบบ ถ้าวันไหนที่เราได้เปิดดูเหรียญหรือว่าอัลบั้มมันก็สบายมา
สบายใจหน่อยนะครับ
ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับกับเหรียญสองบาทนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญสองบาทนี้นะครับ ครับ เหรียญสองบาทนะครับหมุนเวียนนะครับ เป็นนิกเกิลนะครับ ครับ ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับห้าสิบนะครับ บรมบรรพตนะครับวัดสระเกศนะครับหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกระสาบนะครับโลหะ สีขาวนะครับราคาสองบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงกรอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยว หยิบให้ดูนะครับเป็นเฟืองจักรสลับเรียบอันนี้นะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็ ยี่สิบเอ็ดจุด เจ็ดห้า มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับขอบด้านข้างเนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ ครับทีนี้เรามา ดูในเรื่องของลวดลายด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรานะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์กลุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ ด้านในมีลักษณะเป็นรูปไข่ปลาล้อมรอบขอบเหรียญนะครับ ครับแล้วก็ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความบอกว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวา ตรงจุดนี้นะครับ ก็มี คำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ครับแล้วทีนี้เรา ไปดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับไปดูด้านหลังกันเลยเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปนะครับ พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับเนี่ยตรงกลางเหรียญนี้นะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับก็มี ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ครับ ด้านล่างนะครับบริเวณฐานวัดนะครับมี เลขบอกราคาว่าสองบาทไทยกับสองบาทอาราบิกนะครับโดยมีคำว่าบาทนะครับ คั่นระหว่างตรงกลางนะครับบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับโดย บริเวณขอบเหรียญนะครับ ล้อมรอบขอบเหรียญนะครับจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบตรงจุดนี้นะครับบริเวณขอบเหรียญตรงจุดนี้นะครับ ครับทีนี้เรามาดู วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่สิบห้านะครับ
วันที่
กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ ก็เป็นวันที่ประกาศใช้เหรียญสองบาทนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ จำนวนการผลิตกับน้ำหนักนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญสองบาทนี้นะครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญนะครับ ครับแล้วก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่จุดสาม กรัมนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับเพราะโฟกัสกันก็ส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของราคากันนะครับ เหรียญสองบาทนี้นะครับ ที่ผมดูตามเพจนะครับตามเพจตาม YouTube ต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาอ้างอิงมาก็ราคา หลักพันบ้าง ตามเพจนี้ก็มีราคา เหรียญสองบาทนะครับของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี่ก็อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ครับก็ เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะครับเป็นข้อมูลดีๆนะครับที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับครับก็รบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตาม ด้วยนะครับสวัสดีครับ